เริ่มครับ
ให้ปู่เล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของมวลสารอันเนี้ยครับ
สารเนี่ยเมื่อก่อนที่วัดอ่ะ เขาอยู่ในโอ่งน้ำมนต์ ถ้าใครแตกพระบุตรแตกเขาก็เอามาทิ้งไว้ในโอ่งน้ำมนต์
ฮะ ครับ
แล้วก็ผมว่าไปเก็บกันมากับเพื่อนรวมกันมาได้เยอะแล้วมาตำใส่ถุงเอาไว้ในพระโอ่งแต่คนเขาไม่รู้ไม่เอานะก็ตะกรุดยังมีเลยแต่ไม่รู้ไว้ไหนก็ไม่ออก จะหมดแล้ว
อันนี้คือแท้ทันที่หลวงปู่เสก
รับรองได้ไปนั่งดูยานได้แล้วยายเก่งไปรับรองได้แจก ไม่ค่อยให้ใครผม วัดไอ้วัดประดูก็ยังมาขออีกขอไปบรรจุในวัดเนี่ยดำตีมาขอไป มันติดไว้โกหกร้องหก ไอ้แล้วมีดมาขู่กัด เห็นไหม ฆ่ามัน มีดบางอ่อนนี่กันเนี่ยเอานี่ได้ มีนี่ไม่เข้าหรอก มันก็ไม่รู้คนไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่องเลยเราดูได้ เบาๆครับ
อื
เก็บได้ผมรับรองได้
ม อันนี้แห้งเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีปลอมอะไรครับโอ้ยเป็นปีเป็น กี่ปีแล้วสมัย24แกตายมันไปแกตายแล้วก็ไม่มีใครเอาแตกเขาจะไม่เอาอ่ะเขาก็จะไปทิ้งในโอ่งน้ำมนต์มีโอ่งอยู่องค์หนึ่งที่วัดก็ยังอยู่
ฮะ ครับ ฮะ อืม
จะคุณใส่ตู้กระจกไว้ยังดีเลย
ครับ
เพราะไม่อยู่ไม่ได้ว่าพวกมันไปแอบเจาะพระไปกินกันหมด อย่างนั้นก็ติดพระเอาไว้เยอะไปดูได้เอา
อ๋อ ฮะ
แล้วไปดูนะ
ครับครับ
ไปถามพี่หยางไปได้ไปดูเข้าไปพี่หยางมารู้จักปู่ต่อยไหมแค่นั้นพอแล้ว
ฮะ ครับ
เดี๋ยวจะหามาโกหกเนี่ย
ครับ ไม่ครับ
เพราะไอ้พวกนี้ผมไม่เอาไม่โกหกใครหรอกมาบอกเป็นของปู่ของปู่
ฮะ โอโอเคครับ
แต่ไม่ค่อยใครมาเขาขอถึงจะให้ถ้า
อืม
นานรู้จักกันให้ถ้าไม่รู้จักผมก็ไม่ให้เหมือนกัน
ก็จะเอาไปผสมทำเป็นมวลสาร
ได้ครับ
ผสมลงไปในพระ
เมื่อ 2 วันที่ 5เข้ามาปลุกเสกพี่ดำวัดสิงห์ทองมาปลุกเสก อาจารย์เวลามาปลุกเสกด้วย
ฮะ
ไปหน้าดูแล้ว
<laughs>
แจ้งไม่จะไม่ปลุกเสกไงเราพูดจริงแล้วเราไม่ได้โกหกอะไรนะที่เราพูดกับเพื่อนเองนะก็มันใช้โปรโมทกันหมดใช่ไหมเฮียสร้างมาเฮียต่อหน้าเนี่ยเฮียก็เฮ้ยมึงเอาไป แกล้งซื้อองค์ละ1,000 2,000อะไรนี้ไอ้คนมันเห่อว่าไอเอาขนาดปลุกเสกครั้งแรกยังเอาราคาหนาดนี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอจบสักเดือนเป็นที่วัดเนี่ย
ครับ
200 บาท300 บาท
ครับ
ผมรู้หมดอ่ะวันนี้มันเราบอก เจ๊จะคุณก็จะไม่ให้แล้วจะคุณบอกไม่ไหวแล้วงั้นจะต่อไปจะเสียชื่อหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
โอ้ผมไม่บอกกันเองอ่ะบอกอย่าให้เลยหลวงปู่โต๊ะ
ฮะ
ถ้าให้แล้วจะ เป็นเสียกันหมด
ครับ
พังหมดแน่เพราะจะเสียชื่อหลวงปู่
ครับ
ถ้าแบบพวกเราเนี่ยคือเอาไปปลุกเสกนานๆทีหรือไง จำนงประสงค์อะไรจะไปทำอะไรก็เรื่องพวกเราแต่เราขอทำความบริสุทธิ์อย่าไปโกหกแกเพราะหลวงปู่นะของแกโกหกผมไม่ชอบ
ครับ ครับ
ผมอยู่ตั้งแต่เล็กบุตรโตผมไม่อยู่ผมรู้จักหมด สมัยนั้นไม่ สมัยนั้นใครไปหาหลวงปู่เนี่ย ไปถามอ่ะไม่มีใครรู้จักหลวงปู่เพราะหลวงปู่คนในกล่องนั้น คือที่ไม่เคารพเขาเรื่องอะไร หาว่าหลวงปู่ปากไม่ดีชอบไปด่าคนพ่อคนแม่
อืม
แต่แกไม่ได้ด่าหรอกแก เย็ดพ่อแค่นั้นเองอ่ะหาไปกันมาแถวนั้นก็หาแกเป็นคนปากไม่ดีพอมาหลวงปู่มาดังตอนที่เจ้าฟ้าชายในหลวงเสด็จเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
คนในซอยน่ะหาจริงไม่จริงอาตมาจริงคุณมาตีนมาเหยียบหน้าผมได้ นะ มาดังมาหาว่าหลวงปู่ปากจัดมั่งอะไรมั่งด่าหลวงปู่หาว่าหลวงปู่เป็นพระด่าพ่อด่าแม่
อืม
แต่จริงเขาไม่ด่าหรอกแกร้อยวิชา
ครับ ครับ
หลวงปู่จะเข้าหาแกต้องดูถ้าพระ15 ค่ำอย่าเข้า แกลูกศิษย์หลวงพ่อลุงหลวงพ่อลุงเขาปิดประตูเลยอ่ะพอพระ15
อืม
ค่ำเขาจะไม่ให้คนเข้าเขากลัวหลวงปู่ต้องด่าแล้วจะเสียชื่อแต่
หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ
แล้วก็ถึงหลวงพ่อลุงนะ หลวงพ่อหนงพ่อโหน่งเนี่ยก็เป็นศิษย์แก
พรหมจรรย์
ถามดูได้จะไม่ดีกันเดี๋ยวจะหาเรา
โอเค
ก็ไม่อยากจะโอ้อวดคำพูด